GPF Wealth Vocab รวมคำศัพท์การลงทุนที่น่ารู้สำหรับสมาชิกกบข ตอนที่ 2 Maximum Drawdown ธรรมชาติของการลงทุนราคาสินทรัพย์จะผันผวนมีทั้งขึ้นทั้งลงอย่างต่อเนื่อง และถ้าต้องวางแผนลงทุนจะรู้ได้อย่างไรว่าความผันผวนในช่วงที่ผ่านมาคิดเป็นการขาดทุนสะสมสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ Maximum Drawdown หรือ MDD คือเปอร์เซ็นต์การขาดทุนสะสมสูงสุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมา ตัวอย่างการคำนวณสมมุติในช่วง 5 ปีย้อนหลัง แผนการลงทุนก่อเคยมีราคา NAV per unit สูงสุด 25 บาท และราคาต่ำสุด 20 บาท เมื่อคำนวณตามสูตรการหาค่าเปอร์เซ็นต์ Maximum Drawdown แล้วทำให้รู้ว่าแผนการลงทุนก่อเคยมีผลขาดทุนสูงสุดคือลบ 20% ในช่วงระยะเวลา 5 ปีย้อนหลัง ดังนั้นถ้าเรารู้ค่าเปอร์เซ็นต์ Maximum Drawdown ก็ช่วยให้พิจารณาเลือกลงทุนอย่างเหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้